รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เป็นความท้าทายมากนะครับที่ทางเครือข่ายของเราเนี่ยนะครับได้รับโอกาสจากองค์การบริหารส่วนตำบล เปิดโอกาสให้เรามีระบบการเตรียมบุคคลออทิสติกเข้าไปทำงานในหน่วยงานก่อนการจ้างงานจริง มีระบบในการจัดการ เช่น การใช้ความสามารถเน้นความถนัดที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยมีให้เขาได้ทำงานในสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ใช่แล้วก็เป็นงานที่ตรงกับความต้องการของหน่วยงาน แล้วก็เป็นที่น่ายินดีด้วยนะครับว่าอนาคตเนี่ยหน่วยงานเหล่านี้ก็จะจ้างงานบุคคลออทิสติกในตำแหน่งต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการสร้างนวัตกรรมในระดับชุมชนที่ดีครับ เชิญติดตามเนื้อหาสาระได้เลยครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดบึงกาฬนะแม่นะนะครับ
ใช่ค่ะ
เด็กพิเศษเหล่านี้ เขาสามารถเรียนจนสำเร็จและก็กำลังจะมีงานทำนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็คือทางด้านของคุณแม่เอง
ค่ะ
ประธานชมรม เรื่องราวของชมรมที่ทำได้อย่างเงี้ยเป็นมาอย่างไงครับ
คือชมรมของเรานี่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้เข้าไปร่วมกับ สมาคมบุคคลออทิสติก แล้วก็มูลนิธิออทิสติกไทย
ครับ
คือทุกโครงการเราจะเข้าไปร่วมหมด เพื่อที่จะสะสมความรู้นำความรู้ที่ได้เข้าโครงการน่ะมาพัฒนากับชมรมกับลูกๆของเรา
ครับ
ค่ะประสานงานกับหน่วยงาน
อืม ครับ
ภาครัฐ ภาคเอกชน เราก็เข้าร่วมหมด
ครับ
เขาจะได้รู้ว่า จังหวัดบึงกาฬมีบุคคลออทิสติกที่มีความสามารถเนี่ยได้รับการพัฒนาเกือบจะเป็นคนที่เข้าร่วมสังคมได้
ครับ ครับ ครอบครัวของน้องนาซีเนี่ย
ค่ะ
เขาเตรียมความพร้อมอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็มาให้กับทางศูนย์เนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้างดูดูแลกันจนเข้าการศึกษาได้
ค่ะ
จนใกล้จบการศึกษาแล้วก็ส่งไปฝึกงานต่อได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าทางด้านของน้องนาซีและครอบครัวเนี่ย เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับลองติดตามชมต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เริ่มรู้ว่าน้องนาซีเนี่ยเป็นบุคคลพิเศษตั้งเมื่อไหร่
สองเดือน เพราะเขาไม่สบตา
อืม พาไปรักษายังไงหรือว่าเป็นดูแลยังไงเลยครับเนี่ย
อ่า ก็พาให้คุณหมอทดสอบ เขาก็บอกว่าลูกเราน่ะ ผิดปกตินะ เขาก็เลยแนะนำให้เราไปที่ศรีนครินทร์ขอนแก่น ใช้เวลารักษาอยู่ศรีนครินทร์ขอนแก่นหนึ่งปี ได้มีโอกาสไปที่โรงพยาบาลยุวประสาทเวชก็ได้ความรู้มามากระตุ้นกับลูก ก่อนจะพูดได้สามขวบหกเดือน ไปอยู่กรุงเทพเจ็ดปี
อืม
คุณแม่ทำเต็มที่แล้วจนน้องเข้าโรงเรียนได้ ไปสอบเข้าก็โรงเรียนร่วมพิบูลประชาสรรค์กลับมา น้องก็มาเรียนที่มหาไทย จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ให้โอกาสน้องก็เลยส่งไปที่ผู้ว่าผู้ว่าก็เลยให้โอกาสให้ทุนจนจบป หก น้องถึงมาเข้าเทคนิคบึงกาฬ ให้มาอยู่หอ ใช้ชีวิตของตัวเองอยู่หอเอง
การได้เรียนรวมนะถือว่าสุดยอดนะนะ และตอนนี้คือน้องสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้การอยู่หอคนเดียวการทำกิจกรรมอะไรด้วยตัวเองเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด เป็นผลพวงมาจากจุดเริ่มต้นนี่คือคุณแม่ราศีรักแม่ไหม
รัก
รักมากวะ
รักมากค่ะ
อ่ะกอดให้ดูหน่อยดิโอ้รักมากขนาดนี้นะ
อ่ะแม่จ๋า
เราอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเขาแต่ความแตกต่างของตรงเนี้ย ไม่ได้มีอุปสรรคต่อนาซีเลย
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่เลยค่ะ
นาซีมีแนวคิดอย่างไรทำตัวแบบไหนในการที่ต่อสู้จนเรียนจนมาถึงทุกวันนี้จนจะจบแล้ว
คุณแม่คอยอบรมหนู แล้วก็มีเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือค่ะ
อืมนาซีชอบเรียนวิชาอะไรยังไง
แต่ก่อนเคยชอบภาษาอังกฤษ ตอนนี้เบี่ยงเบนไปชอบคอมพิวเตอร์แล้วค่ะ
คอมพิวเตอร์นาซีไปฝึกงานที่ไหนลูก
อือ อยู่ที่ อบต.บุ่งค้าค่ะ
เอาตอบ่งค้าแล้วทำอะไรลูกนั้นเราทำเราทำอะไรอยู่
เอ่อ การคลัง การคลัง
การคลังเราฝึกการคลังนะฮะอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาดูว่าทางด้านของท่านนายกอบตเนี่ยท่านมีแนวคิดอย่างไรนะครับว่าแล้วก็ดูพฤติกรรมว่าน้องเวลาน้องฝึกงานน้องเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราลองไปตามดูกันครับ
นโยบายของวิทยาลัยในการรับนักศึกษาคนพิการนะครับก็เราได้รับนโยบายจากส่วนกลางก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือชื่อย่อก็คือสสตอนนี้น้องนาซีเนี่ยเรียนอยู่ชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสนะครับเป็นปีที่สองน้องสามารถที่จะเรียนรวมกับ เด็กปกติได้นะครับซึ่งการเรียนของน้องเนี่ย ก็อยู่ในค่อนข้างดีเกรดเฉลี่ยก็สามกว่ามีความสนใจเรื่องวิชาชีพด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ในวิชาชีพคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ จะได้ผลการเรียนในระดับที่ สี่จุดศูนย์ ในปีที่สองนะครับเราจะเป็นทวิภาคีน้องก็จะได้ฝึกงานนะที่อบต.บุงค้าทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ผมก็เชื่อมั่นว่าอีกหนึ่งปีที่น้องฝึกอาชีพหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือฝึกงานเนี่ยนะครับทางคณะคุณครูที่มีรองผู้อำนวยการหัวหน้างานหลักสูตรครูที่ปรึกษาครูประจำสาขาเขาเนี่ยนะครับก็จะดูแลน้องนะจนจบการศึกษาแล้วก็คอยแนะแนวแนะนำให้น้องมีการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับในในอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ทางผู้ปกครอง นะครับ ได้ให้น้องนาซีมาฝึกงานที่ องค์การบริหารส่วนตำบลบุงค้า วันแรกที่เราสัมภาษณ์ได้คุยกันก็คือเราต้องการให้เด็กสนใจในงานที่ตัวเองถนัดหรือสนใจที่จบมา น้องนาซีเองก็จบเอกคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับระบบบัญชีต่างๆ ก็เลยมอบหมายให้ไปดูเรื่องของการฝึกงานที่กองคลัง ซึ่งเป็นภารกิจที่รายรับรายจ่ายงบดุลงบประมาณอะไรต่างๆของอบตทุกอย่างอยู่ตรงนั้นหมดเลย ก็ในอนาคตก็จะทำแผนปรับปรุงอัตรากำลัง สามารถรับคนพิการหรือเด็กพิเศษเข้ามาตามนโยบายของรัฐบาล ได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เดินการฝึกงานที่นี่เหมือนกับการการที่เขาได้เรียนรู้ในอนาคตต่อไปน้องนาซีสนใจที่จะทำงานต่อที่นี่ องค์การบริหารส่วนตำบลบุงค้าก็พร้อมที่จะรับดูการประเมินการทำงาน ดูองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างก็จะทำงานที่นี่ต่อไปนะครับ ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ควรสนับสนุน
ในรูปแบบของการศึกษาพิเศษของเราก็จะดูแล ในสามรูปแบบนะครับก็คือหนึ่งให้บริการที่บ้านสำหรับเด็กที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถเข้ามารับบริการที่ศูนย์ได้ ลำดับที่สองคือศูนย์บริการประจำจังหวัดครับก็จะให้บุคคลที่มีความพร้อมผู้ปกครองที่มีความพร้อมเข้ามารับบริการที่ศูนย์จังหวัดและอีกส่วนหนึ่งก็คือหน่วยบริการก็จะมีทุกอำเภอครับทุกคน คาดหวังว่าอยากให้คนที่เราดูแลเขาดีขึ้น ผมว่ากำลังใจดีที่สุดคือครอบครัวยิ่งผู้ปกครองเปิดใจเร็วยอมรับว่าเด็กเราเป็นเด็กพิเศษที่ศูนย์นี่ก็มีคุณครูที่เป็นอนะครับรับราชการได้เลยนะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเพิ่นเปิดใจและพร้อมที่จะพัฒนาลูกเพิ่นแล้วก็ถ้าสังคมเปิดใจยอมรับว่าบุคคลที่เป็นอก็คือแค่เขาบกพร่องทาง ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่มีหลายสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาบางเรื่องเขาพัฒนาได้เร็วได้ดีกว่าบุคคลปกติด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ถือว่าเบื้องต้นเปิดใจยอมรับแล้วก็ช่วยกันให้โอกาสนะครับสำคัญก็คือการให้โอกาสนะครับ
การผนึกพลังความร่วมมือระหว่างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานวิชาการในพื้นที่ โดยเฉพาะสถาบันการศึกษาเนี่ย ถ้าสานพลังจับมือกันช่วยเหลือกัน ก็จะทำให้เยาวชนบุคคลออทิสติก มีโอกาสที่จะได้รับการจ้างงานจากภาครัฐอย่างจริงจัง ก็อยากจะเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐนำโมเดลนี้ไปใช้ในการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการเพื่อให้มีงานทำที่ยั่งยืน สำหรับรายการในวันนี้ขออนุญาตพบกันเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า